ก็ เป็นหมอมาแล้ว 33 ปีนะครับเนาะทุกวันนี้ก็ยังประกอบอาชีพหมออยู่นะครับเปิดคลินิกส่วนตัวอยู่ที่ลำปางครับแล้วก็ ทำแนะนำคนดูแลลดน้ำหนักด้วยนะครับ เรื่องราวของผมเดี๋ยวเล่านิดนึงนะครับเราจะได้รู้จักกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอแชร์นิดนึง นี่นะ ขอแชร์สไลด์นิดนึงครับพอดีมันเลื่อนนะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องเกลือ3รสนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่พอพูดถึงเรื่องเกลือเนี่ยมักจะนึกถึงรส เค็มอย่างเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วเกลือเนี่ยมันมีหลายรสนะครับเนาะแล้วก็มีเกลือที่หลากหลายมากที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนะครับเนาะก็ แนะนำตัวนิดนึงนะครับเนาะ ก็นายแพทย์อลงกตนะครับทุกวันนี้ก็ยังเปิดคลินิกส่วนตัวนะครับอยู่ที่ลำปางครับเนาะก็จบจากมช.มาแล้วนะครับ33 ปีนะครับเนาะ ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณคุณหมอโตคุณหมอแอนนะครับที่เป็นคนหนึ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนความคิดจากเดิมไปหมดเลยนะครับในอดีตเนี่ยผมเป็นหมอที่เก่งมากนะครับคนไข้ถืออาหารเสริมมาคลินิกเนี่ยก็จะเลิกกินทุกคนเลยนะครับเราสามารถพูดให้คนไข้เลิกกินได้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่ได้เจอกับสูตรของโปรแกรม bizfit เนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่า รู้สึก ประหลาดใจครับว่าทำไมร่างกายเราเปลี่ยนได้เร็วมากเลยนะครับก็เลยเข้ามาศึกษากับคุณหมอโตกับคุณหมอแอนนะครับเนาะก็ทุกวันนี้ก็รู้สึกประทับใจมากแล้วก็รู้สึกว่า bizfit เป็นเรื่องราวดีๆอยากจะบอกต่อให้กับผู้คนนะครับเนาะเพื่อให้ทุกคนได้มีสุขภาพที่ดีครับแล้วก็มีรูปร่างอย่างที่ตัวเองตั้งใจนะครับเนาะ วันนี้ เกลือส่วนใหญ่ที่เราใช้กันโดยทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะพูดถึงเกลือโซเดียมหรือเกลือเค็มที่เราทานกันอยู่ทุกวันเนี่ยครับเนาะลักษณะของเกลือโซเดียมเนี่ยก็จะเป็นเกลือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะได้จากเกลือที่ได้จาก น้ำทะเลนะครับเนาะก็คือเขาเรียกเกลือทะเลนะครับหรือบางส่วนเนี่ยก็จะเป็นเกลือสินเธาว์ที่ได้จากการทำเหมืองเกลือนะครับ ในพื้นดินนะครับเนาะพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของเกลือโซเดียมเป็นสัดส่วนใหญ่ซึ่งเป็นลักษณะของเกลือที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับตอนนี้ เราก็ใช้เกลือพวกนี้เป็นประจำนะครับเนาะเป็นในชีวิตประจำวันเรานะครับเนาะทีเนี้ยเกลือโซเดียมเนี่ยหรือเกลือพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ในทางการแพทย์เรานะครับเราพบว่าถ้ากินมากเกินไปเนี่ยเราบริโภคมากเกินไปเนี่ยเขาก็จะทำให้สุขภาพเราไม่ดีครับ จากงานศึกษาทางโภชนาการนะครับองค์การอนามัยโลกก็เลยกำหนดว่าเราไม่ควรจะทานเกลือนะครับต่อคนต่อวันเนี่ยก็คือประมาณ2กรัมต่อคนต่อวัน ก็ง่ายๆเลยครับ2กรัมนี่ก็ประมาณ1ช้อนชาปาดนะครับไม่ใช่พูนนะครับ1ช้อนชาปาดเนี่ยก็ประมาณ2กรัมนะครับเนาะถ้าเป็นพูนๆหน่อยก็ประมาณ 2.6 กรัมนะครับเนาะซึ่งเกลือ เกลือที่เราทานกันอยู่ทุกวันเนี่ยองค์การอนามัยโลกก็กำหนดว่าไม่ควรจะทานเกิน2กรัมต่อวันซึ่งปริมาณเนี่ยก็จะน้อยมากเลยนะครับเนาะ แล้วก็ในเรื่องของทางการแพทย์เราก็มีคำแนะนำนะครับสำหรับคนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงนะครับเราแนะนำว่าควรจะทานให้น้อยกว่าวันละประมาณ 1.6 กรัมครับหรือประมาณ3ใน4ช้อนชาต่อวันนะครับจะเป็นผลดีต่อการควบคุมระดับความดันในเลือดได้อย่างชัดเจนครับเนาะ ทีเนี้ยคนที่ทานเกลือเยอะกินเกลือเยอะเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเรามันจะทำให้เกิดอะไรครับ เกลือเนี่ยเขาจะมีคุณโดยเฉพาะยิ่งเกลือโซเดียมเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติคือดูดน้ำนะครับดูดน้ำก็มาอยู่รอบๆตัวเขาเราสังเกตง่ายๆครับเวลาที่เราเอาเกลือวางไว้ในอุณหภูมิห้องหรือวางทิ้งไว้เปิดฝาทิ้งไว้เนี่ยครับสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะชื้นนะครับเกลือพวกนี้มีคุณสมบัติในการดูดน้ำเข้ามาอยู่กับตัวเขาได้ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันครับเวลาที่เราทานเกลือเหล่านี้เข้าไปในร่างกายเราเกลือเหล่านี้เขาก็จะดูดน้ำนะครับเข้าไปอยู่รอบๆตัวเขาทำให้ปริมาณเม็ดน้ำเลือดเราเนี่ยเพิ่มปริมาณขึ้นแล้วถ้าเกลือเหล่านี้มันไปอยู่ในเนื้อเยื่ออ่อนๆที่ผิวหนังเราหรือเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายเราเนี่ยเขาก็จะดูดน้ำนะครับไปทำให้มีอาการบวมมีอาการคั่งของน้ำได้ตามที่ที่เขาอยู่ถ้าเขาอยู่ในหลอดเลือดเยอะปริมาณน้ำเลือดเราก็จะเยอะถ้าเขาอยู่ในเนื้อเยื่อเยอะปริมาณเนื้อเยื่อก็จะบวมขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับเนาะพวกนี้เป็นคุณลักษณะพิเศษของเกลือโซเดียมนะครับก็จะทำให้เกิดบวมทีเนี้ยหลายๆคนที่ชอบทานเค็มนะครับชอบทานอาหารที่เป็นพวกยำนะครับอาหารที่เป็นรสจัดเนี่ยก็จะมีการใช้เกลือค่อนข้างเยอะอย่าลืมนะครับว่าเกลือเนี่ยมีคุณสมบัติอันหนึ่งนะครับที่ รู้กันมาตั้งแต่ในโบราณกาลก็คือคุณสมบัติในการช่วยชูรสอาหาร ถ้าเราใส่เกลือในอาหารจะทำให้เรารู้สึกถึงรสชาติของอาหารได้มากขึ้นครับจะทำให้เราทานอาหารได้อร่อยขึ้นสังเกตดูง่ายๆครับร้านอาหารไหนที่คนรู้สึกถึงรสชาติอร่อยมักจะมีรสเค็ม เจือปนอยู่ในอาหารด้วยเพราะฉะนั้นการทานเกลือเนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จะทำให้นอกจากทำให้บวมแล้วเนี่ยก็ยังทำให้เราเจริญอาหารนะครับพอเจริญอาหารก็จะทำให้เราทานได้เยอะขึ้นเราก็จะควบคุมปริมาณการทานได้น้อยลงด้วยนะครับแล้วเราก็พบว่าหลายๆคนที่ชอบทานอาหารรสจัดหรือทานเกลือหรือทานเค็มเนี่ยนอกจากความดันสูงแล้วเนี่ย การบวมของบริเวณผิวหนังเนี่ยก็จะทำให้มองเห็นเซลลูไลท์ได้ชัดเจนอย่างเพิ่มมากขึ้นได้อย่างชัดเจนนะครับถ้าเราลดการทานเกลือได้เนี่ยก็จะช่วยลดการเห็นเซลลูไลท์ที่ผิวหนังที่เกิดจากการบวมน้ำได้อย่างชัดเจนนะครับเนาะ ทีนี้นอกจาก มันทำให้เกิดการบวมแล้วเนี่ยมันยังให้เกิดการคั่งของน้ำในหลอดเลือดซึ่งน้ำที่อยู่ในหลอดเลือดของเราถ้าอยู่ในปริมาณที่มากจนเกินไปเนี่ยก็จะทำให้หัวใจเราทำงานหนักครับเนื่องจากว่าพอมีปริมาณน้ำเลือดที่เพิ่มมากขึ้นหัวใจเราจะต้องสูบฉีดแรงขึ้นสูบฉีด มากขึ้นก็จะทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจหนาหรือหัวใจโตตามมาได้นะครับซึ่งก็เป็นผลที่เกิดจากการทานเกลือ ในปริมาณที่มากเกินไปในระยะเวลาที่ ต่อเนื่องยาวนานนะครับก็จะทำให้มีผลต่อการเกิดโรคหัวใจด้วยนะครับนอกจากนั้นเรายังพบนะครับว่าน้ำที่คั่งเนี่ยมันยังไปทำให้ ไตเราทำงานหนักด้วยครับ พอเรามีการคั่งของน้ำของเกลือในเลือดเราเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ไตเราทำงานหนักขึ้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดการ ผิดปกติของการทำงานของไตก็คือ คนที่มีภาวะการคั่งของเกลือเยอะๆเนี่ยไตเขาก็จะขับนะครับเอาโปรตีนชนิดหนึ่งที่เป็นโปรตีนชนิดดีที่อยู่ในเลือดเราเนี่ยที่เราเรียกว่าอัลบูมินนะครับออกทางปัสสาวะมากขึ้นเมื่อเราสูญเสียปริมาณโปรตีนอัลบูมินออกทางไตมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก็จะทำให้เกิดภาวะไตเสื่อมได้ง่ายครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่าการทานเกลือเนี่ยมีผลต่อสุขภาพอย่างชัดเจนนะครับเนาะ เกลือที่เรารู้จักกันก็คือเกลือโซเดียมพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรูปแบบถ้าเป็นองค์ประกอบทางเคมีเราเรียกว่าโซเดียมคลอไรด์ครับก็จะประกอบไปด้วยตัวโซเดียมซึ่งเป็นโซเดียมที่เราเรียกว่าเกลือโซเดียมนะครับร่วมกับคลอไรด์นะครับ อันนี้เราจะเจอมากในเกลือพวกไหนครับ เช่นเกลือเค็มที่เราทานกันอยู่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นเกลือทะเลนะครับหรือเกลือสินเธาว์ที่เราใช้กันอยู่เป็นเกลือเม็ดเกลือผงนะครับใช่หมดเลยครับเนาะหรือแม้แต่ในพวก น้ำจิ้มทั้งหลายนะครับเนี่ยพวกซอสทั้งหลายน้ำปลาพวก น้ำปรุงรสทั้งหลายพวกนี้ก็จะประกอบไปด้วยเกลือพวกนี้ครับเพราะว่าจะช่วยลดเพิ่มรสชาติของอาหารนะครับทำให้ลิ้นเรารับรสได้รู้สึกถึงรสอร่อยมากขึ้นนะครับเนาะ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังเจอเกลือพวกนี้ในพวกอาหารแห้งนะครับเช่นปลาแห้งกุ้งแห้งนะครับปลาหมึกแห้งพวกนี้ครับปลาเค็มพวกนี้ เนื่องจากเป็นการถนอมอาหารนะคุณสมบัติอันหนึ่งของเกลือนอกจากทำให้ ดูดน้ำแล้วเนี่ยยังเป็นการรักษาเนื้อ หรือรักษาโปรตีนด้วยนะครับก็จะทำให้เนื้อเนี่ยไม่เสียไม่บูดแล้วก็ทำให้แบคทีเรียเนี่ยไม่เจริญเติบโตทำให้เราเก็บอาหารพวกนี้ไว้ได้นานซึ่งถ้าเราทานอาหารพวกนี้แน่นอนครับเราก็จะได้เกลือโซเดียมเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ มีอีกอันนึงนะครับที่ เกลือพวกนี้มีบทบาทมากก็คือการเก็บรักษาผักดองทั้งหลายหรือว่าผลไม้ดองครับ ผักและผลไม้ดองเนี่ย จะทำให้ เวลาที่เราทานเนี่ยเราก็จะได้เกลือพวกนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเนาะ แล้วพวกเนื้อนะครับ เนื้อแปรรูปเกือบทุกชนิดเลยครับจะมีการใส่เกลือ ทั้งในแง่ของการปรุงรส ทั้งในแง่ของการถนอมอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อแดงนะครับหรือ หมูยอเนื้อยอทั้งหลายพวกนี้ครับก็จะมีการผสมเกลือพวกนี้ลงไปด้วยเป็นทั้งในเรื่องของการเพิ่มรสชาติแล้วก็ในเรื่องของการ ถนอมอาหารนะครับเนาะ <coughs> อันนึงที่เรา นิยมกันมากเลยก็คือไข่เค็มครับไข่เค็มนี้ก็ชัดเจนแล้วครับว่าเป็นการดองเกลือครับเพราะฉะนั้นก็จะมีปริมาณเกลือค่อนข้างเยอะเราสังเกตง่ายๆครับไข่เค็มเนี่ยตรงบริเวณไข่ขาวเนี่ยจะมีรสชาติเค็มจัดมากเลยครับ เพราะว่ามีการดูดซึมเกลือเข้าไปรักษาเนื้อไข่ไว้นะครับเนาะ อีกอันหนึ่งที่พวกเราทานกันแบบเพลินๆแล้วก็มักจะไม่รู้ตัวก็คือพวกถั่วอบเกลือทั้งหลายครับพวกนี้ก็จะมีปริมาณเกลือค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าเป็นการช่วยทำให้รสชาติของถั่วพวกนี้มีรสชาติดีขึ้นนะครับเนาะเราก็จะได้รับเกลือโดยที่ไม่ได้ตั้งใจรวมทั้งขนมกรอบๆทั้งหลายนะครับที่เราทานกันในท้องตลาดเนี่ยพวกนี้ก็มักจะมีการผสมเกลือเข้าไปด้วยเพื่อเพิ่มรสชาติของอาหารนะครับเราจะเห็นนะครับว่าเกลือเนี่ยเนื่องจากว่าเป็น ส่วนหนึ่งของการปรุงรสเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เกลือจากอาหารที่หลากหลายมากเลยนะครับเนาะถ้าเราไม่ระมัดระวังเราก็จะได้เกลือเกิน จากการที่สำรวจนะครับของหลักของกองโภชนาการของกระทรวงสาธารณสุขเราพบว่าคนไทยเนี่ยบริโภคเกลือมากกว่าวันละประมาณ เกือบครับ5กรัมต่อวันก็คือเราบริโภคมากกว่า2เท่าของที่เราควรจะได้รับในแต่ละวันเพราะนั้นเราถึงไม่ต้องสงสัยครับว่าเราจะมีคนที่ป่วยเป็นความดันโลหิตสูงถึงประมาณนะครับตอนนี้ประมาณ 14-15 ล้านคนแล้วก็มีคนที่เป็นโรคไตวายเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่า คนประเทศเราเนี่ยบริโภคเกลือกันเยอะมากเลยนะครับซึ่งมีผลต่อสุขภาพอย่างชัดเจนนะครับเนาะ ทีเนี้ย ผมก็อยากจะให้พวกเรารู้นะครับว่าในความเค็ม1ช้อนชาเนี่ยของอาหารแต่ละอย่างเนี่ยจะมีปริมาณเกลือเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับถ้าเป็นเกลือผงนะครับเป็นเกลือป่นหรือว่าเป็นเกลือสมุทรเนี่ยหรือเป็นเกลือทะเลเนี่ยครับเนาะ1ช้อนชาเนี่ยก็จะได้โซเดียมประมาณนะครับ2กรัมหรือ 2,000 มิลลิกรัมนะครับเนาะในผงปรุงรส1ช้อนชาเกือบทุกอย่างนะครับก็จะมีโซเดียมประมาณ500มิลลิกรัมครับในปลาร้าครับที่คุณติ๊กพูดตะกี้นะครับเนาะก็จะมี1ช้อนชาเนี่ยน้ำปลาร้าในช้อนชาก็จะมีโซเดียมประมาณ500มิลลิกรัมเช่นกันครับในกะปิ1ช้อนชาเนี่ยก็จะมีประมาณ 400-500 มิลลิกรัมเช่นกันผงชูรส1ช้อนชาเนี่ยก็จะมีโซเดียมประมาณ500มิลลิกรัมครับง่ายๆเลย1ช้อนชาก็ประมาณ500มิลลิกรัมครับน้ำปลา1ช้อนชาเนี่ยถ้ารสชาติที่พอดีพอดีก็ประมาณ400มิลลิกรัมหรือถ้าเป็นรสชาติที่เค็มหน่อยก็อาจจะถึงประมาณ500ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อช้อนชานะครับเราจะเห็นนะว่าในปริมาณ เครื่องปรุงรสที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยจะมีปริมาณโซเดียมค่อนข้างสูงมากเลยนะครับเนาะ ทีนี้นอกจากโซเดียมที่เป็นเกลือเค็มแล้วนะครับ เรายังทานเกลือโซเดียม โดยที่เราไม่รู้ตัวอีกเยอะเลยนะครับเกลือลักษณะนี้จะมีลักษณะที่ไม่มีรสชาติครับที่เราเรียกว่าเกลือจืด เกลือจืดพวกนี้ ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆนะครับก็คือพวกโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือที่เรารู้จักกันดีก็คือเบกกิ้งโซดาที่เราเอาใช้ในการผลิตขนมเบเกอรี่ทั้งหลายนะครับหรือเอาไปใช้ในการใส่ขนมทั้งหลายนะครับเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพวกผงฟูนะครับก็จะเป็นเบกกิ้งโซดาผสมกับพวกครีมทาทานะครับแล้วมีสารประกอบอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับเนาะพวกนี้เราก็จะได้เกลือโซเดียมเพิ่มเข้ามานะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรูปของขนมและอาหารนะครับทีนี้เกลือจืดอีกอันหนึ่งก็คือพวกโซเดียมเบนโซเอตอีกอันนึงก็คือสารกันบูดครับปัจจุบันเนี่ยมีที่ใช้น้อยมากครับเพราะถูกเปลี่ยนไปเยอะแล้วแต่ว่าเราก็ยังเจอได้นะครับเจอได้อยู่เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งในอาหารสดครับจาก การที่ผมได้สอบถามพูดคุยนะครับกับคนทำอาหารเราพบว่า อาหารสดหลายๆอย่างเนี่ยมีการใส่สารกันบูดเข้าไปด้วยโดยที่เขาไม่ได้บอกให้คนทานรู้นะครับโดยเฉพาะยิ่งพวกที่เป็นอาหารข้าวหม้อแกงหม้อที่ขายกันตามท้องตลาดเนี่ยครับพวกนี้มักจะมีการใส่สารกันบูดไปด้วยเนื่องจากว่าเขาจะต้องทำเตรียมทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมาขายทั้งวันครับอาจจะมีการใส่สารกันบูดพวกนี้ลงไปด้วยและที่เราเจอได้เยอะแล้วก็บ่อยนะครับก็คือพวกขนมจีนครับขนมจีนกับพวก ก๋วยเตี๋ยวเส้นสดครับพวกนี้มักจะมีการใส่สารกันบูดเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่าเรายังได้เกลือจืดพวกนี้โดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยครับเนาะแน่เนาะ ซึ่งในเกลือจืดหรือสารกันบูดพวกนี้จริงๆแล้วนะครับถามว่าทานได้ไหมครับทานได้ครับแต่ว่าเขาจะมีข้อกำหนดว่าไม่ควรจะทานวันละประมาณ600ถึง800มิลลิกรัมต่อกิโล ต่อวันนะครับซึ่ง ในที่เราทานกันอยู่ทุกวันนะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ทานอย่างเดียวนะครับเราทานขนมหลายอย่างทานอาหารหลายอย่างมันก็จะมีการสะสมของสารกันบูดหรือเกลือพวกนี้โดยที่เราไม่รู้ตัวค่อนข้างเยอะนะครับยกตัวอย่างเช่นในพวกเบกกิ้งโซดาหรือในผงฟูเนี่ยเราจะเจอมากในพวกที่เป็นพวกขนมคุกกี้นะครับอันนี้ชัดเจนเลยหรือว่าเป็นพวกมัฟฟินนะครับหรือว่าเป็นพวกเค้กกล้วยหอมนะครับนี่ผมก็จะเอาที่เขาใส่มาจริงๆให้เราดูนะครับเนาะอย่างเช่นขนมปังนะครับก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่เราจะเจอพวกเกลือพวกนี้นะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือพวกเค้กกล้วยหอมนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เขาดีมากเลยครับคือเขาเขียนไว้ให้เรารู้ว่าเขาใส่อะไรบ้างครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอ้พวกขนมพวกนี้เวลาเราไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ยเขาไม่ได้เขียนให้พวกเราดูนะครับเนาะแต่อันนี้เขาดีมากเลยเขาทำปฏิบัติตามกฎอย.เลยนะครับเขาบอกเลยว่าเขาอะใส่เบกกิ้งโซดาเข้าไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีผงฟูเท่าไหร่ด้วยนะครับเขาบอกเลยนะครับเราก็ทานไปจนถึงทุกวันนี้เราก็ทานกันรู้สึกอร่อยดีนะครับเนาะนะหรือพวกขนมจีนนะครับขนมอาหารเส้นๆทั้งหลายก๋วยเตี๋ยวสดเนี่ยครับขนมจีนพวกนี้มักจะมีพวก สารกันบูดโดยที่เราไม่รู้ตัว อีกอันนึงนะครับที่เจอได้บ่อยๆก็คือพวกน้ำพริกครับน้ำพริกเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งพวกน้ำพริกสดทั้งหลายที่ขายกันตามท้องตลาดเนี่ยมักจะมีการใส่พวกสารกันบูดชัดเจนเลยครับเนื่องจากว่าเขาต้องทำทีละเยอะๆแล้วก็เก็บไว้ขายหลายๆวันก็จะมีการใส่พวก สารกันบูดนะครับพวกนี้ทีนี้วิธีการสังเกตอาหารสดนะครับว่าอันไหนที่มันจะมีพวกสารกันบูดมากหรือน้อยนะครับง่ายๆเลยครับอันนี้จะเป็นประสบการณ์โดยตรงของผมนะครับบางทีเมื่อก่อนเนี่ยเรายังไม่ค่อยได้สนใจเรื่องโภชนาการครับก่อนที่เราจะมาเจอ bizfit เนี่ยเราก็จะชอบกินขนมนะครับกินน้ำพริกกินอาหารอะไรที่แบบเขาบอกว่าเจ้าดังๆเราก็จะซื้อมาทีเยอะๆแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นครับมีอยู่ทีนึงจำได้ว่าซื้อขนมจีนแบบเจ้าดังเลยนะครับเก็บไว้ในที่บ้านนะครับ1สัปดาห์ มันไม่บูดครับตั้งแต่นั้นผมไม่กินเลยครับ โอ้โหดูแล้วน่ากลัวมากนะครับเก็บไว้ในตู้เย็น1สัปดาห์ไม่บูดเนี่ยโอ้น่ากลัวมากเลยหรือขนมหลายๆอย่างที่เราทิ้งไว้ในตู้เย็นนะครับบางทีเราอาจจะลืมไปไม่ได้ทานครับเราลองกลับไปดูนะครับว่ามันอะขึ้นราไหมถ้ามันไม่ขึ้นรานะครับหรือขนมปังบางอย่างเนี่ยทิ้งไว้เนี่ยไม่ขึ้นราเนี่ยครับก็ให้ระวังไว้ครับว่าอาจจะเจอสารกันบูดค่อนข้างเยอะนะครับเนาะ วิธีสังเกตนอกจากดูจากการเก็บจากการเสียของขนมพวกนี้แล้วนะครับอีกอันนึงที่ผมใช้แล้วก็สังเกตด้วยตัวเองได้บ่อยๆอันนึงก็คือเวลาที่เราวางขนมพวกนี้ ไว้ตามบ้านเราเนี่ยอย่าลืมว่าบ้านเราเนี่ยเป็นเขตร้อนจะมีพวกแมลงเยอะจะมีพวกมดเยอะถ้าขนมชนิดไหนที่แมลงหรือว่ามดไม่ตอมครับอันนั้นครับไม่ควรทานครับแสดงว่าจะต้องมีสารอะไรสักอย่างที่แม้แต่แมลงมันยังไม่ทานเลยครับหรือที่ผมใช้บ่อยๆอันนึงก็คือเวลาผมทานขนมเนี่ยผมก็จะแบ่งให้กับสุนัขที่บ้านนะครับถ้าผมให้สุนัขแล้วสุนัขไม่ทานผมก็จะไม่ทานครับเนาะอันนี้เป็นวิธีสังเกตง่ายๆนะครับว่าเราจะสังเกตได้ยังไงว่าอาหารอันไหนเนี่ยมันเป็นธรรมชาติหรือไม่ธรรมชาติดูได้จากสัตว์ครับเพราะว่าสัตว์เนี่ยเขาจะมีลักษณะอันหนึ่งก็คือเขาจะมี จมูกที่ดมกลิ่นได้เร็วกว่าของเรานะครับเนาะเขาก็จะเลือกได้ว่าอันไหนมันดีหรือไม่ดีอันนี้เป็นทริคนะครับให้พวกเราไว้ในการที่เราจะสังเกตอาหารนะครับดูว่าอาหารชนิดนี้น่าจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยเป็นธรรมชาติหรือไม่เป็นธรรมชาตินะครับก็สังเกตดูว่าเราทิ้งไว้เนี่ยสัตว์ที่บ้านเรามันทานไหมนกทานไหม มดทานไหมสุนัขทานไหมเนี่ยถ้าสัตว์พวกนี้ไม่ทานก็เราก็ไม่ควรทานครับนะอันนี้เป็นวิธีสังเกตง่ายๆนะครับเนาะ ทีนี้นอกจากเกลือจืดเกลือเค็มแล้วมันยังมีเกลืออีกอันหนึ่งที่เรียกว่าเกลือหวานครับเกลือหวานเนี่ยก็คือพวก สารปรุงรสทั้งหลาย ผงปรุงรสทั้งหลายพวกนี้ถ้าเป็นสูตรเคมีเราก็จะเรียกพวกโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับก็เป็นสูตรทางเคมีเลยนะครับซึ่งพวกนี้เกิดจากการที่ได้จากการสกัดมันสำปะหลังนะครับหลังๆนี้ก็จะเปลี่ยนจากมันสำปะหลังก็จะเป็นการสังเคราะห์ขึ้นมาทางสารเคมีขึ้นมานะครับพวก สารปรุงรสหรือผงปรุงรสพวกนี้จะมีลักษณะที่ทำให้เรารู้สึกเวลาเราทานเราจะรู้สึกถึงอร่อยที่เราเรียกว่ารสอูมามิหรือรสหวานนะครับพวกนี้จะมีเยอะมากครับในน้ำจิ้มเกือบทุกชนิด ที่ขายกันตามท้องตลาดครับใส่หมดเลยครับแม้แต่ซอสนะครับก็ใส่นะครับแม้แต่ในน้ำก๋วยเตี๋ยวที่เราทานเขาก็ใส่ครับพวกนี้เพราะมันเป็นสูตรมาตรฐานของเขาเลยซึ่งเขาจะใส่นะครับเนาะหรือในน้ำพริกที่เราทานกันอยู่ทุกวันเนี่ยพวกอาหารสำเร็จรูปที่เราทานกันอยู่ทุกวันทั้งหลายเนี่ยรวมแม้แต่กระทั่งอาหารข้าวหม้อแกงหม้อที่เราทานกันอยู่ทุกวันหรือก๋วยเตี๋ยวที่เราทานเนี่ยส่วนใหญ่มีการใส่พวกผงอูมามิพวกนี้ ไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อให้เราได้ถึงรสชาติอร่อยเพราะเกลือพวกนี้จะมีลักษณะที่ทำให้เรารู้สึกถึงความอร่อยเนื่องจากเขาจะไปกระตุ้นนะครับต่อมรับรสที่ลิ้นเราทำให้มันขยายขึ้นและเราสามารถรับรสชาติของอาหารได้มากขึ้นครับเนาะ ทีนี้นอกจากเกลือ3อย่างแล้วเนี่ยวันนี้นะครับผมอยากจะสรุปรวมๆให้พวกเราครับไม่ต้องไปสนใจในเรื่องตัวสารเคมีมากครับให้ดูว่าในอาหารสำเร็จรูปที่มันมีเกลือโซเดียมรวมๆกันทั้ง3อย่างเนี่ยที่เราต้องระวังนะมีอะไรบ้างนะครับง่ายๆเลยนะครับเนาะ ให้เราดูจากฉลากโภชนาการครับเวลาเราทานอาหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราดูฉลากโภชนาการครับเขาจะบอกไว้นะครับอย่างเช่นเนี่ยอาหารกระป๋องส่วนใหญ่ก็จะบอกไว้เลยนะครับมีไขมันเท่าไหร่มี คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่โปรตีนเท่าไหร่มีโซเดียมเท่าไหร่เราสังเกตดูช่องโซเดียมนะครับเราจะเห็นนะครับว่าอาหารกระป๋องเนี่ยเขาจะบอกเลยในหนึ่งหน่วยบริโภคนะครับ1หน่วยบริโภคเนี่ย กระป๋องเนี่ยจะมี3หน่วยบริโภคนะครับอันนี้เนาะ1หน่วยบริโภคเนี่ยจะมี280นะครับมิลลิกรัมถ้าเราทานทั้งกระป๋องเลยก็เอา3คูณครับเนาะ3คูณเนี่ยมันก็จะเยอะ เยอะมากเลยเกือบ900มิลลิกรัมนะครับก็จะเยอะมากเลยครับทานกระป๋องหนึ่งเนี่ยครับเนาะหรืออย่างเงี้ยครับให้เราดูนะครับเปอร์เซ็นต์โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับหรือไอโอดีน salt เนี่ยเขาก็จะบอกเลยแต่อันนี้เขาจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์เราต้องมานั่งคำนวณเองนะครับเนาะเราจะเห็นนะครับว่าอาหารกระป๋องพวกนี้จะมีหมดเลยนะครับหรืออย่างอันเนี้ยพวก อันนี้เป็นพวก อะไรพวกครีมอะครีมสลัดนะพวกสลัดเนาะที่ใส่ครีมสลัดนะครับพวกนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ามีทั้ง ถั่วเหลืองมีทั้งเกลือไอโอดีน 2.5% ซึ่งอันนี้เขา จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเราต้องมานั่งคำนวณเองนะครับเนาะนะหรืออย่างเงี้ยครับเนาะเป็นอันนี้เป็นซอสนะครับซอสพริกเนี่ยก็จะมีนะครับมีทั้งโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับก็คือ ผงชูรสแล้วก็มีทั้งเกลือด้วยนะครับเกลือไอโอดีนด้วย 5% นะครับเนาะเราต้องมานั่งคำนวณเองปลากระป๋องก็เช่นเดิมนะครับอย่างเงี้ยเนาะ ที่ น่าตกใจก็คือผมอยากให้พวกเราดูบะหมี่สำเร็จรูปนะครับบะหมี่สำเร็จรูปที่ขายกันอยู่ทุกวันเนี่ยครับที่เราทานกันอยู่ทุกวัน1ซองครับเชื่อไหมครับว่าถ้ารวมไอ้เครื่องปรุงที่เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราจะได้เกลือเนี่ยต่อ1ครั้งที่เราทานเนี่ยถึงประมาณ 1,530 มิลลิกรัมต่อซอง ซึ่งสูงมากเลยนะครับเราทานบะหมี่สำเร็จรูป พร้อมกับเครื่องปรุงเขาแค่ซองเดียวเนี่ยวันนั้นเราหมดโควต้าทานอาหารรสเค็มแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะช่วยดูให้พวกเราเนี่ยปลอดภัยจากการทานเกลือหรือลดปริมาณการทานเกลือโซเดียมลงนะครับเนาะ ทีเนี้ยวิธีการแก้ไขนะครับไม่ให้เราได้รับเกลือเกินนะครับผมก็อยากจะให้เทคนิคกันง่ายๆนะครับง่ายๆเลยก็คือให้เราทานอาหารรสธรรมชาติครับ อาหารรสธรรมชาติคือ ธรรมชาติมายังไงเราก็ทานแบบนั้นเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่ตัวผมเองเนี่ยจบโปรแกรม bizfit ไปแล้วเนี่ยต่อมรับรสผมดีมากผมทานอาหารทุกวันนี้แทบไม่ต้องปรุงเลยครับเราจะได้ลิ้นเราจะรับรสชาติของอาหารที่เป็นรสธรรมชาติเกือบทั้งหมดเลยนะครับแบบดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปรุงเพิ่มเติมเลยนะครับแล้วก็เราควรจะ หัดทานอาหารรสจืดครับเพราะการทานอาหารรสจืดเนี่ยจะทำให้เราไม่ได้รับเกลือเกินนะครับซึ่งวัฒนธรรมการทานอาหารรสจืดเนี่ยมีมาจากวัฒนธรรมคนจีนนะครับประมาณ 3,000 กว่าปีนะครับเนาะอาหารจีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะออกรสชาติจืดเนื่องจากว่า ฮ่องเต้โบราณเนี่ยพบว่า คนที่ทานอาหารรสจัดเนี่ยจะอายุสั้นนะครับฮ่องเต้ก็เลย ทานอาหารรสจืดเป็นหลักนะครับเนาะ ครับเนาะ ทีเนี้ย นอกจากเกลือพวกนี้พวกเราอาจจะได้ยินนะครับก็คือพวกเกลือดำพวกเราเคยได้ยินไหมครับเกลือดำหรือพวกเกลือที่เขากำลังฮิตๆกันพวกนี้จะเป็นเกลือไฮโซเกลือดำพวกนี้ก็เกิดจากการที่ เป็นการเผาไหม้ ของเกลือโซเดียมร่วมกับ เขม่าวควันของปล่องภูเขาไฟนะครับก็จะเจอใน บริเวณที่เคยเป็นมีภูเขาไฟปะทุนะครับก็จะเป็นเกลือที่มีลักษณะสีดำนะครับพวกนี้จะเป็นพวกเกลือซัลเฟตครับเป็นเกลือผสมกับซัลเฟอร์นะครับลักษณะคุณสมบัติของเกลือซัลเฟอร์พวกนี้ก็จะมีคนที่แบบเอามาใช้ในการรักษาโรคนะครับซึ่ง กระทรวงสาธารณสุขไทยนะครับแล้วก็ออกมายืนยันนะครับว่าไม่สามารถช่วยในการรักษาโรคได้นะครับไม่ว่าจะไปผสมน้ำมะนาวอะไรเงี้ยที่เขา เอาไปใช้กันหรือดูในอินเทอร์เน็ตนะครับก็ ยืนยันนะครับว่าไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่าสามารถรักษามะเร็งได้นะครับแต่ว่าเกลือพวกนี้ครับมีประโยชน์นะครับมีครับเพราะมีแร่ธาตุซัลเฟอร์และซัลเฟอร์ก็จะมีคุณพิเศษอันพิเศษก็จะช่วยฆ่าเชื้อได้นะครับช่วยกำจัดเชื้อราได้นะครับช่วยทำให้ร่างกายเราได้รับปริมาณซัลเฟอร์ซึ่งเป็นสารประกอบที่สำคัญของการสร้างโปรตีนนะครับถ้าเราได้ซัลเฟอร์ในปริมาณที่เพียงพอเนี่ยร่างกายเราก็จะสร้างโปรตีนขึ้นมานะครับได้ในปริมาณที่มากพอนะครับเนาะ ทีนี้อีกอันนึงครับที่คนนิยมกันก็คือเกลือฮิมาลายันหรือว่าเกลือสีชมพูนะครับเกลือสีชมพูหรือเกลือฮิมาลายันจริงๆแล้วก็คือเกลือสินเธาว์ครับคือเกลือที่เกิดจาก การขุดจากดินหรือภูเขานะพวกนี้นะครับ มีลักษณะพิเศษก็คือเขาจะมีแร่ธาตุมากกว่าโซเดียมคลอไรด์ครับเขาจะมีแร่ธาตุอื่นๆด้วยผสมเข้ามาครับพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นแมงกานีสนะครับไม่ว่าจะเป็น แคลเซียมนะครับหรือเป็นคาร์บอเนตหรือว่าเป็นพวกกรดบางอย่างอาจจะมีนะครับพวกนี้ก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือเขาจะมีแร่ธาตุมากกว่าเกลือสมุทรหรือเกลือที่เราใช้กันอยู่ทั่วๆไปเกลือที่เราใช้กันอยู่ทั่วๆไปปัจจุบันในบ้านเราเนี่ยก็จะมีข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุขก็คือเกลือทุกอย่างที่ขายในบ้านเราเนี่ยต้องมีการเติมสารไอโอดีนไปด้วยนะครับเนาะทีนี้ในเกลือสีชมพูพวกนี้ก็จะเป็นสารหรือแร่ธาตุเนี่ยที่มันมีอยู่ตามธรรมชาตินะครับเนาะแล้วคุณลักษณะพิเศษของเกลือสีชมพูก็คือว่าในขนาดที่เท่ากันนะครับ1ช้อนชาพูนๆเนี่ยเนาะถ้าเป็นเกลือสมุทรหรือเกลือทะเลเนี่ยก็จะมีปริมาณ โซเดียมเนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 ถึง 2,600 มิลลิกรัมในขณะที่เกลือชมพูเนี่ยก็จะมีปริมาณโซเดียมที่น้อยกว่านะครับเนาะประมาณ1ใน6นะครับก็คือประมาณ 15% นะครับก็จะมีโซเดียมน้อยกว่าเพราะฉะนั้นก็ถามว่าถ้ากินเกลือชมพูเนี่ยเราก็จะได้โซเดียมน้อยกว่าแล้วก็ได้ ปริมาณแร่ธาตุ ที่เพิ่มมากขึ้นจากเกลือทะเลนะครับแต่ถามว่าถ้าเทียบกับราคาที่เราทานแล้วก็จะค่อนข้างแพงนะครับเนาะเกลือพวกนี้นะครับเนาะ ทีเนี้ยมีเกลืออีกอันนึงที่น่าสนใจครับพวกเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินกันคือเกลือโพแทสเซียมหรือเกลือโพแทสนะครับเกลือโพแทสเนี่ยก็จะเป็นเกลือที่อยู่ในดินนะครับมีการทำเหมืองแร่โพแทสเนี่ยครับพวกนี้ก็เอามาใช้ในการปรุงอาหารได้นะครับซึ่งถามว่าเกลือโพแทสพวกนี้จะมีคุณ สมบัติอย่างไรบ้างนะครับ เกลือโพแทสพวกนี้จะมีคุณสมบัติดีต่อร่างกายเรานะครับจากกองโภชนาการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเราพบว่าคนไทยเราบริโภคโพแทสเซียมเนี่ยน้อยนะครับได้แค่ประมาณ 70-80% เท่านั้นเองเราทานโพแทสเซียมในแต่ละวันนี้ไม่เพียงพอนะครับถ้าเราทานเปลี่ยนจากเกลือ โซเดียมมาเป็นเกลือโพแทสเนี่ยเราก็จะได้ปริมาณเกลือโพแทสเพิ่มขึ้นแล้วก็จะช่วยทำให้สุขภาพเราดีขึ้นแล้วในทางการแพทย์เราพบนะครับว่าเกลือโพแทสพวกนี้ ในคนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงถ้าได้เกลือโพแทสพวกนี้สามารถช่วยทำให้รักษาระดับความดันโลหิตสูงเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นครับ แต่ในคนปกติไม่ช่วยอะไรเลยครับ ช่วยเฉพาะคนที่เป็นความดันสูงเท่านั้นเองครับเนาะวันนี้ผมก็เอาข้อมูลเรื่องเกลือดีๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังแล้วถ้าพวกเราอยากติดตามนะครับสามารถติดตามช่องดีๆได้ใน Bizfit Official TikTok นะครับแล้วก็อันนี้เป็นช่องส่วนตัวผมนะครับ TikTok หมอกดนะครับและ Instagram ส่วนตัวผมอาจจะมีอะไรสวยๆหล่อๆให้พวกเราดูครับเล็กๆน้อยๆแล้วก็ในช่อง YouTube นะครับหมอกดลดพุงครับสามารถติดตามได้ครับขอบคุณมากเลยครับติ๊ก
ครับ ก็คุณพี่หมออลงกตนะครับก็ทุกคนครับ พิมพ์เลข3นะครับ แทนหัวใจให้พี่หมอนิดนึงนะครับ นะครับพี่กวางครับฟังพี่หมอแล้วเป็นไงบ้างครับ
ได้ความ